สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางนี่เฟิร์นข้าหลวงกัน เพราะว่าเปลี่ยนกระถางบ่อยๆมันจะโตเร็ว แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันด้วยว่า เจ้าเฟิร์นข้าหลวงหลังจากเปลี่ยนกระถางนี่จะเป็นยังไง มาดูวัสดุที่เราเตรียมไว้นะครับ มี มะพร้าวสับผสมขุยมะพร้าว แล้วก็กระถางใบที่ใหญ่ขึ้น กะว่าเปลี่ยนปุ๊บโตระเบิดระเบ้อ ครับ แค่นี้เสร็จแล้วก็มีปุ๋ยละลายช้า เช่นเคยพวกเฟิร์นพวกอะไรพวกนี้ เหมือนเขา recommend นะครับ ผมก็ยัง กำลังศึกษาอยู่เหมือนกัน เหมือนเขา recommend ว่าไม่ควรจะใช้พวกดินปลูก เพราะว่ามันจะแน่นเกินไป พวกเฟิร์นนี่เขาชอบแบบ ชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ อันนี้ที่เลี้ยงไว้ค่อนข้าง คือรดน้ำเองด้วยระบบอัตโนมัติมันเลยค่อนข้างแฉะ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ ก็อันดับแรก ใส่ขุยมะพร้าวลงไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บ เฟิร์นข้าหลวงเขาบอกว่า เวลาวางปุ๊บเนี่ย ให้มันแบบ สูงพอดีกับปากกระถางนะครับ มันจะได้สวย ตัวนี้เราก็ดันตูดออกมา เนี่ย ดูดิ รากค่อนข้าง น้อยมากเลยนะครับ ที่เขาเลี้ยงมา มีปลวกด้วย แม่เจ้า นี่ไข่ปลวก เอาออกไป เหลือรากประมาณนี้ มีปลวกอีกปะเนี่ย ครับ ใส่เพิ่มอีกหน่อย ปึ๊บ เล็งตรงกลางๆนะครับ มีราก ถึงว่าต้นนี้ไม่ค่อยนี่ เราก็โรย มะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวรอบๆรากมัน หัดไซส์นี้นี่ หวังว่าคงจะโตระเบิดระเบ้อ ครับ ใส่เข้าไปแล้วเราก็กด ให้มันอยู่นิดนึง ปึ๊บปึ๊บ วิธีการเทสเขาบอกว่า จับตัวนี้ขึ้นมาแล้วไม่หลุดเป็นอันโอเค แต่ผมไม่กล้าจับนะครับ เพราะว่า รากตัวนี้มันน้อยมาก โอเค เสร็จแล้วหนึ่งกระถาง นี่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโตไวขนาดไหน ถางที่สอง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ กระถางนี้เหมือนมาในดินนะครับค่อนข้างแน่น แต่พอมาอยู่บ้านผมแฉมเดิมเนี่ยอันนี้ดินโอเคเลย เป็นขุยมะพร้าวละเอียด ครับ แต่ที่เราใช้จะเป็น หยาบหน่อยสับบนละเอียดอันนี้ทิ้งไปเลยดีกว่าไม่ชัวร์ ใส่เข้าไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้มันจะมีปุ๋ยละลายช้าอยู่ แล้วนะครับผมผสมมาแล้ว เพราะว่ามันมีอันเก่าๆที่ผมเทลงมารวมกันด้วย ใส่ปั๊บปั๊บ อ๋อลืมให้ดูระดับขอบมันก็จะประมาณนี้เนี่ยพอดีพอดี นี้ตัวนี้อาจจะต้องเว้นรูตรงกลางนิดนึงเพราะว่ามันมีดินเดิมอยู่ แวบแวบแวบ นี่เว้นรูตรงกลาง แล้วเราก็ นิ้วดันก้น บึ้ง ออกมาเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไปเล็งตำแหน่งให้ดีนะครับ มันก็จะอยู่กลางๆประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ เข้าไปเพิ่ม ถ้าเพื่อนๆ ใช้ดิน ก็ลองดูนะครับผมก็จริงๆผมก็เคยใช้ดิน มันก็งอกดี แต่ว่าเท่าที่ลองหลังๆลองขุยมะพร้าวแบบนี้นี่ มัน ในแง่ของการเพาะนะราก มันโตไวกว่ามากนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย2กระถางนี่ระดับอันนี้อาจจะสูงมานิดนึงกดลงไป ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า2กระถางนี้ อีกสักเดือนหนึ่งมาดูกันว่ามันจะโตขึ้น ไวขนาดไหนนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังนะครับ